สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ อ่ะ ได้เวลาครับ อดินลงครับ มองนี้ครับ ดันขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ ดันแถวๆนี้ครับ ว่าเอาสามรถนะครับ มาแล้ว รถมาแล้ว นะ เรียบร้อย หนึ่งรถครับ เดี๋ยวมาอีก พอแจ้งเพิ่นว่าเอาสามรถนะครับ ไปใส่กับไปโหลดบาทนี่ ไป รถดินมาแล้ว ไป ไปตรงหน้าพุ่น ไป อย่ามาทางนี้มีเขาแหง จอบมาลอยเขาแหงเลย หากินหมกม่วง หน่วยใหญ่กินบ่ได้ ไป มาแล้วครับ รถที่สองนะครับ ดินถือว่าโอเคนะครับ เป็นดินกันนา บ่เป็นก้อนนะครับ ดินบ่เป็นก้อนแข็งใหญ่ เป็นดินล้วน สะง่ายครับ อีกอีกอีก ไปมาเลย บ่ได้ยิน สองรถ ไงง่องเลยครับไงง่องเลย รถไถสีดันเขาไปได้บ่ล่ะ
สปอนเซอร์ไว้นั่นกินได้บ่
เนี่ยถ้าแนมเบิ่งสิคือดินสิหลายเลยครับแต่พอแต่ดันลงมาในหลุมจังซี่เนี่ยมันจะหายไปเลยเด้ ดินเนี่ยจะเนี่ยจะจะหายไปเลยนะ สองรถนี่บ่พอครับ เพราะว่า หมองหลังของน้องอิงเนี่ยหมองนี้ยังยังหลุมยังคอยอยู่นะ ก็คือต้องดัน ดันไปอัดต่อจากหมองหันลงมานะครับ บ่ให้น้ำมันไหล ตีย้อนกลับเข้าห้องน้อง <coughs> แล้วจังค่อยมาเฮ็ดระบบระบายน้ำนะครับเฮ็ดไอ้ หม่อง เทพื้นเทหยังวางท่อระบายน้ำอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้องหลังจากที่ เราปรับ พื้นที่ด้านหลังแล้วนะครับ แต่ว่าอีกด้นล่ะครับพี่น้องก็จะลงตัวเพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละแนวเนาะ มันบ่แล้วบ่บ่แล้วบ่ล่วงนะครับหรือว่ามันบ่แล้วบ่ทั่วนะ เดี๋ยวก็ติดนั่นเดี๋ยวก็ค่านี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดทีละอย่างครับอันใดที่เฮาเฮ็ดก่อนได้เฮาก็เฮ็ดนะครับ อันใดที่เอาไว้ก่อนก็เอาไว้ก่อนนะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด เอ้า มื้อนี้สองทองก็ไปพุ่นวะ พุ่น ปกติเพิ่นสิออกไปทางฝั่ง ถนนนะครับปกติสิไปอยู่ข้างถนน แต่มื้อนี้ไปพุ่นเสย สองทอง มาแล้วครับคันที่สามนะครับ สิเทใส่ได้ถ้าบ่เทต่อกันนะ มันเข้ามาเทข้างในบ่ได้ครับมันติดงาบักม่วง เอาเลย อัดใส่กันเลย ดินถือว่าโอเคเลยครับ ดินงามเลยล่ะ น้องทองขาวนอนเสยเลยพี่น้อง ได้ยินว่าไอ้ มีรถไปเทดินว่าซั่น เพิ่นเลี้ยงกระต่ายไว้นะ มันก็ตีตึงๆแบบนี้ว่าซั่นกระต่ายซอกตายซ้ำเพิ่นว่า แต่ว่าเบิ่งอาการน้องทองขาวแล้วนอนเซยตุ้ยครับพี่น้องบ่สนใจบ่ตื่นตระหนกบ่ดิ้นบ่ติงเลย แต่ว่ากระต่ายสายพันธุ์นี้เบิ่งแล้วคือสิขี้ร้อนครับ อากาศร้อนนี่บ่สนใจไผเลยหงุดหงิด หนหวยอะนะ <coughs> อ่ะเรียบร้อยสามรถนะครับ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ